สวัสดีครับผมธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับผมก็มีรถมารีวิวกันให้ดูนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Chevrolet Cruze นะครับตัวนี้จะเป็นตัวซีดาน 4 ประตูนะครับเป็นรถ ซีดานขนาดกลางไปค่อนข้าง ขนาดใหญ่เลยนะครับ พละกำลังของเขา 1,800 ซีซีเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของตัวรถกันนะครับเรามาฟังข้อมูลของรถคันนี้ก่อนนะครับคันนี้นะครับเป็น Chevrolet Cruze 1.8 LS นะครับปี 2012 จดทะเบียนปี 2013 นะครับเลขมาอยู่ที่ 125,258 กิโลเมตรนะครับส่วนราคานะครับจะอยู่ที่ 250,000 บาทเท่านั้นเองครับเป็นราคาที่คุ้มมากนะครับสำหรับค่าตัวของเขาเลยนะครับ เอาครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับด้านหน้าครับ ไฟหน้าก็จะเป็นโคมแบบฮาโลเจนนะครับเป็นหลอดไส้ปกตินะครับดูแลรักษาง่ายไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้หมดเลยนะครับ ส่วนด้านหน้ากระจังหน้าครับเป็นกระจังหน้าแบบมีรูเป็นตะแกรงนะครับสีดำนะครับตัดขอบด้วยโครเมียมนะครับพร้อมโลโก้เป็นโบไทนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีไฟตัดหมอกถ้าเป็นรุ่นตัวสูงกว่าก็จะมีให้นะครับ ไฟตัดหมอก ก็ถือว่าสวยงามครับด้านหน้าของเขา ล้อที่มากับรถนะครับจะเป็นล้อคู่ตัวขอบ 16 นะครับเป็นล้ออัลลอยขอบ 16 เป็นแบบ 5 ก้านนะครับ อันนี้คือล้อคู่ตัวของเขาเลยนะครับ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างจะไม่มีนะครับจะมาอยู่ตรงตำแหน่งนี้แทนนะครับ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างไม่มี แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะครับคิ้วยางขอบประตู ยางขอบประตูจะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับ มือเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เสาอากาศก็จะไม่มีนะครับบนหลังคาจะไม่มีเสาอากาศโผล่ขึ้นมานะครับ นี่คือด้านท้ายของเขานะครับ ด้านท้ายไฟท้ายก็จะเป็นหลอดเป็นโคมหลอดไส้นะครับ เป็นหลอดไส้ปกติดูแลรักษาง่ายนะครับ ก็กันชนท้ายก็มีเซ็นเซอร์ parking มาถึง 2 จุดนะครับ จะเปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Ecotec นะครับ ขนาด 1,800 ซีซีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ให้แรงม้าถึง 141 แรงม้านะครับ แรงบิดจะอยู่ที่ 177 นิวตันเมตรนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะแรงเลยนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ สวยๆนะครับ กับราคาค่าตัวเพียง 200,000 กลางๆนะครับ เครื่องยนต์ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ คันนี้นะครับ กุญแจรีโมทจะมีให้มาถึง 2 ดอกเลยนะครับ พอเราเปิดประตูมานะครับ โอ้ยภายในสวยงามมากนะครับ ภายนอกอาจจะดูแบบเรียบๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก แต่เปิดภายในมามาก ผมบอกโอ้โหอลังการมากเลยฮะ ภายในเขาออกแบบมาสวยงามเลยครับ ได้เป็นเบาะหนังด้วยครับตัวนี้ ภายในก็เป็นสีทูโทนนะครับ สีดำตัดส้ม นี่มาดูแผงประตูเขากันเลยครับ แผงประตูนะครับ จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ หุ้มกรุด้วยหนังนิ่มนะครับ ตัวนี้จะนิ่มๆนะครับ ตัวนี้จะนิ่ม ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกมองข้างปรับแบบจอยสติ๊กนะครับ แต่ติดอยู่อย่างเดียว เป็นตัวล็อกประตูครับ ยังเป็นแบบเก่าอยู่นะฮะ เนี่ยยังเป็นแบบเก่าอยู่ เบาะนั่งนะครับ ก็เป็นเบาะสีทูโทนนะครับ เบาะคนขับสามารถปรับขึ้นลงได้ เบาะตรงนี้นะครับ เขาออกแบบมาให้โอบกระชับ ตรงช่วงไหล่ของเรานะครับ เวลาเราสาดโค้งอะไรแรงๆเนี่ยคือ ตัวจะไม่ถลายออกไปด้านข้างนะครับ เอส ถลายออกซ้ายออกขวานะครับ ถือว่านั่งกระชับลำตัวเลยทีเดียวนะครับ มีแก้มรับตรงนี้ด้วยนะฮะ ตรงคนนั่ง คือไม่ดิ้นแน่นอนนะครับ นั่งก็คืออยู่เลยครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมได้ลองนั่งและลองขับ ในระยะทางสั้นๆดูนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ นั่งสบายกระชับลำตัวนะครับ นี่นะครับ ที่ผมบอกว่าเบาะนั่งกระชับลำตัวมากนี่ครับ ด้านนี้ เดี๋ยวผมขยับไปดู นี่เป็นไงครับ คือแก้มด้านซ้าย ซ้ายขวาข้างตัวคือเบาะเขาออกแบบมาคือให้รับโอบรับกระชับลำตัวมาก มันจะไม่ดิ้นอย่างนี้นะ เบาะเขาจะออกแบบมาดีด้านล่างก็โอบรับ ข้างบนก็โอบรับ คือเข้าโค้งนี่แบบ ไม่ดิ้นเลยฮะ เพราะบางรุ่นนี่คือเบาะด้านข้างจะเนื้อด้านข้างเบาะจะน้อยไม่ค่อยโอบรัด เวลาเราเทโค้งแรงๆนะครับ มันจะปื๊ดปื๊ดมันจะดิ้นไปดิ้นมา มันก็ต้องขยับตัวบ่อยฮะ ถือว่ากระชับ เหมือนอยู่ในสนามแข่งเลย การออกแบบภายในผมว่าออกแบบมาสวยเลยนะครับ สไตล์อเมริกันฮะ ภายใน เนี่ยครับ ตรงช่วงนี้ครับ เวลาเราปิดประตูปุ๊บ คอนโซลหน้า ประตู แผงประตูข้างก็คือจะเข้าชุดกันดีมากเลยครับ จะเป็นเหมือนชิ้นเดียวกันเลยครับ การออกแบบมาคือคอนโซลหน้าจะยื่นออกมา ด้านเข้าหาคนนั่งค่อนข้างเยอะนะครับ ก็บางทีอาจจะมีพื้นที่เหลือตรงช่วงขานิดน้อยครับ ทำให้แลดูอึดอัดนิดนึง เรามาดูฝั่งคนขับดีกว่าครับมีอะไรกันบ้างนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับ ก็จะมีตัวชุดควบคุมเครื่องเสียงจะอยู่ด้านขวานะครับ ตัวนี้จะใช้ควบคุมเครื่องเสียงโดยเฉพาะเลยนะครับ ควบคุมเครื่องเล่นนะครับ เอาไว้เลือกโหมดนะครับ นี่ครับ เลือกได้นะครับ ก็มีฟังก์ชันให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ตัวถุงลมแอร์แบ็กนะครับ นี่ครับ หน้าจอแสดงผลด้านซ้ายคือวัดรอบเลยนะครับ ส่วน ด้านบนอันเล็กๆนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นวัดความร้อนน้ำมัน ตัวนี้แสดงสถานะเกียร์เลขไมล์ trip A trip B AV ครับ เฉลี่ยวิ่งได้เท่าไหร่ อันนี้คือมาตรวัดความเร็ว ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวสวิตช์เปิดไฟหน้านะครับ เปิดไฟส่องสว่างด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ปรับค่าความสว่างนะครับ ส่วนตรงกลางเครื่องเล่นตัวนี้จะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ CD MP3 AUX ได้นะครับ นี่ครับ เชื่อมต่อได้หมดนะครับ เล่นก็มีลำโพงถึง 6 จุดนะครับ ประตูอย่างละตัวนะครับ 4 บาน แล้วก็มีเสา A นะครับ ตรงนี้ครับ ข้างละ1ตัว ถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นแอร์ เป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่แอร์ดิจิตอลนะครับ นี่ครับ เป็น เกียร์รุ่นนี้นะครับ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ พร้อมกับโหมดฟังก์ชันต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำนะครับ นี่ช่องวางแก้วน้ำ เก๊เก็บของนะครับ เก๊กลางก็จะไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ขนาดเท่าฝ่ามือ แต่ตรงนี้นะครับ ช่องเสียบ USB กับ AUX จะอยู่ด้านในกล่องนะครับ ถ้าบางคนแบบหาไม่เจอนะครับ เสียบ USB ตรงไหนอยู่ในกล่องเลยนะครับ เก็บไปมิดชิดมากเลยฮะ อันนี้ดีหน่อยนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านขวานะครับ ที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านซ้าย เวลาเราซื้อรถนั่งนะครับ ผมอยากให้ทุกๆคนเลยนะครับ ลองนั่งเบาะด้านหลังดูนะครับ ไม่ใช่แต่ว่าเราจะเป็นคนขับ ไปนั่งหน้าพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับ เราต้องมาลองนั่งด้านหลังดูครับ เวลาเราซื้อไปเนี่ยแน่นอนครับคนในครอบครัวเราจะนั่งซะส่วนใหญ่นะครับ เราจะเป็นคนขับ เวลาเราเลือกรถบางทีเราลืมนึกถึงที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังไปนะครับ ว่านั่งสบายไหม คันนี้ผมถือว่านั่งก็ถือว่าโอเคนะครับ ขาไม่ติดนะครับ ขาไม่ติดผู้ที่นั่งเบาะหน้านะครับ ก็ยังมีพื้นที่เหลือให้กระดุกกระดิกได้นะครับ ไม่ติดครับนี่ครับฝั่งซ้ายส่วนมากจะเหลือค่อนข้างน้อยโดยปกติอยู่แล้วครับ เพราะเวลาผู้โดยสารด้านซ้ายด้านหน้านะครับ นั่งเขาจะขยับเบาะถอยหลังมาอยู่แล้ว ผมถือว่าโอเคนะ องศาพนักพิง หมอนรองคอ โอเคครับ นั่งสบายครับ แต่ถ้าตัวสูงสัก170นี่คือจะแตะแตะเพดานเลย เพราะด้านหลังของเขาจะค่อนข้างแบบลดระดับลงมาเยอะ ด้านกระจกด้านนี้ครับ จะลดระดับลงมาเยอะ จะทำให้พื้นที่ตรงนี้เหลือน้อยนิดนึง ก็ถือว่าโอเคครับเบาะกลางตรงกลางครับ ตรงกลางเป็นไงบ้าง ก็เอ็นเหมือนเดิมครับ เพราะว่าตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีตัวพักแขน ถ้าเราผู้โดยสารทั้งหมด4ท่าน ก็จะนั่งพอดีครับ ตรงกลางก็จะไม่ได้ใช้ ตรงนี้เอาไว้พักแขนวางแก้วน้ำการออกแบบมันก็เลยจะนูนๆนิดนึง เวลานั่งก็จะไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ ได้เป็นเบาะหนังหมดเลยนะผมว่าคุ้มนะ สวยด้วย ภายในดูแลทำความสะอาดง่าย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ค่าตัวคุ้มค่ามากครับ เพียง 250,000 บาทเท่านั้นเองครับ ราคาถูกกว่าตอนป้ายแดงมากนะครับ ราคาป้ายแดงของเขาตอนนั้นนะครับ ก็เหยียบล้านเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ Chevrolet Cruze นะครับ 1.8 ปี 2012 นะครับ รถราคาเบาๆนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมีรถรุ่นไหนมารีวิวให้ดูกันยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ